สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้ลูกเก้านะคะ เจาะให้เม็ดเดียว เก้าหนึ่ง นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดเก้าเจาะ เก้าหนึ่ง นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ